ท่านทุกคนด้วยนะ เดี๋ยวผมผาและท่านอยู่ในช่อง Tomorrow โอเค คราวนี้พูดชื่อช่องแล้ว วันเนี้ยนะ ผมมีแผนว่าจะสร้าง ฟาร์ม มอนสเตอร์ โอเค ก็นะ ผมได้ไปลงเหมืองที่ผมขุดไว้แล้วก็ทำการเอ่อปลูกต้นไม้แถวๆนี้แต่ก็นะเออเอาไว้ทีหลังเออภาษาแกไม่ได้พัฒนา ก็นะ โอ้ยเชี่ยล่วงเอ่อด้วยหินจำนวนมากที่ผมมีจากการถางภูเขา ซึ่งที่ยังก็ยังไม่เสร็จนั่นแหละ แล้วก็มีไอ้นี่ เอ่อมันอยู่ไหนนะ อ๋อนี่ไง นี่คุณดูเหล็ก คุณดูเหล็กไม่ธรรมดา อะไรทำไมเหี้ยช่างมันเถอะ โอเค ผมต้องคราฟถังน้ำประมาณสองถัง สองถังก็พอละ ถังซาน เอ้ย อะไรอ่ะ ช่างมันเถอะ ก็พูดไปเรื่อยอะ โอเค เก็บไอ้นี่ดีกว่า โอเค เอ่อ อาหารเก็บไว้กับตัว อันนี้เก็บไว้กับตัว นี่วิธีรวมกันไปเลย ส่วนอันนี้เอามาทำไมเชือก อาหารก็เก็บไว้ในนี้ โอเค อ่า slow falling ช่างหัวมัน เอามาทำไม โอเค อ่า very good bro ผมจะไป เอ่อ ถือว่าเป็นเอาหินตรงนั้นด้วย ผมจะสร้างประมาณแถวๆไหนดีนะ สร้างด้านหลัง เออ ด้านหลังประมาณนั้น เออ โอเค เอ่อ หนึ่ง สอง บักเก็ต สามารถใส่ในถุงนี้ได้กี่อัน ใส่ไม่ได้ เอ่อ ก็ถือว่าเป็นปกติมั้งนะ ทำตรงไหนดี อ่าโอเค โอเค ทำตรงนี้ นี่ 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 ตรงนี้ ตรงนี้ แถวนี้ ขุด อ่า โอเค ที่เขาทำเป็นไงนะ เขาจะวางอะไรสักอย่างเหล็กๆด้านล่างนี้ใช่ปะ ที่มันเป็น dropper เขาจะวาง dropper dropper อืม ทำไมไม่ทำน้ำ infinity ก่อนช่างมันเถอะ ไม่ค่อยทำ โอเค dropper ครับไง เชี่ย dropper ครับไงวะ อ๋อต้องครับกล่อง แล้วก็เหล็ก โซ่อันนี้ มันต้องมีกล่องซึ่งเอ่อใช้ประมาณสองอันเลยนะ เออ แล้วก็คราฟกล่องแยกอีก ไม่ เขาใช้ประมาณสี่อัน อ้าวผมต้องมีกล่องประมาณเอ่อ โอเค เพราะว่ามันใช้อันหนึ่งใช่ไหมล่ะ หนึ่ง สอง โอเค good Don't say the way you are now go to bed นี่คืออารมณ์ของคนว่างนะครับผม โอเค ทำน้ำ infinite infinity so นี่ น้ำ น้ำที่ฉันควรจะมีตั้งแต่ต้นเกมแต่มันก็ไม่มีสักทีนะ แต่ตอนนี้ฉันก็มีแล้วนะ กูบ่นอะไรวะ เฮ้ย ไม่ใช่เกมไซดอปเปอร์ดิ ออกมา ออกมา เออ โอเค เออเราต้องวางกล่องก่อน ชึบ โอเค แล้วก็ นั่งแล้วก็ฟึบ ฟึบ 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 อ่า แล้วก็จะ ใช่ ทำด้านบนขึ้นไป ถ้าให้สวยก็ทำอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่า ช่างหัวเถอะ ผมจะทำแบบนี้ โอเค ฟึบ ฟึบ ให้มันสูงสัก เอ่อ สักบล็อกนึงก็ยังดีอะนะ อย่างน้อย อย่างน้อยไอ้นี่ก็ไม่น่าจะมารังควานผมได้ พี่ชายเป็นไรครับเนี่ย โอเค ส่งเท่าไหร่นะ อ่า ยี่สิบสองใช่ไหม ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่วะ ถ้าเกิดว่านับลงไปอีกสองก็นั้นเจ็ดเอ็ดก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดเอ็ดได้เท่าไหร่วะ อ่า เก้าสิบสาม หนึ่ง โอ้โหกู ลองต่ออันนี้ไป เก้าสิบสาม เอ้ย คิดถูกแล้วเนี่ยที่เอาหินมา หลายๆกองเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันหนึ่งนะ <laughs> เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้แค่หกแล้วก็วางน้ำ แล้วเสร็จแล้วก็ ช่างหัวมันเถอะมันช่างหัวต้องลงไปอีกรอบหนึ่งอยู่แล้ว บอกว่าจะร่วงอ่ะไม่ไม่ไม่เอานะพี่ พี่ พี่ถ้าร่วงถ้าร่วงผมผมตายนะพี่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 มันขึ้นไงเนี่ย โอ้ โอ้ shit โอ้โอ้ fucking damn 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 go bro อือใจเย็น สู้แรงน้ำเอ้ยเฮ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 ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมัน เออ เออจะมาตาย โอเค อ่าหนึ่งคุณนับอันนี้หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด อันนี้ก็แปดโอเคทำสองด้านเพื่อที่จะไม่ให้แบบเพื่อการันตีว่าผมจะไม่ อืม รับประกันว่าผมจะแบบ ไม่ตก เออโอเคนะซึ่งตอนนี้ก็ทำใกล้จะเสร็จแล้วแหละ เหลือแค่ว่าต้องมาเอ่อคราฟอะไรพวกนี้ แค่นี้นะ อืมใช่กี่อัน หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้า ใช่เก้าอันเอ่อมีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าห้าสิบหกเนาะ เฮ้ยไม่ใช่แปดเก้า ที่แปดเก้าห้าสิบหกพอไหมเซ่ เอ่อแปดเก้าเจ็ดสิบสอง โอเคแปดเก้าสิบสอง ซึ่งแน่นอนว่าเราจะครับ นี่ เอามาหมดเลย เอามาไม่ออกซะ เพราะว่าก็น่าจะเอ่อเดี๋ยวค่อยไปตัดใหม่ก็ได้เออ ได้สักสแต็กหนึ่งก็น่าจะดีอยู่แหละ ห้าสิบสี่เหรอ ไม้ขนาดนั้นได้ห้าสิบสี่อันเหรอ อ่าถ้างั้นก็เอาเอาเท่าที่มันได้ก็พอละเออ โอเค ลงอะไรแบบนี้แล้วมันดูสวยดีนะ อืม ใช่ อืม โอเค เข้าตัวอยู่ ไม่ต้องลงไปด้านล่าง เปิดด้านไหน เปิดจากด้านไหนอะ พี่ชายมันเปิดจากด้านไหนอะ เดี๋ยวผมเปิดจากด้านขวา เปิดจากด้านซ้ายนะ โอ้โห สัตว์ โอ้ ล่วงลงมาด้านล่างเลยนี่หว่า โอ้โห กูจะเปิดด้วย โอ้ โอ้โห อื้อหือ กู อื้อหือ ซ้ำแล้วซ้ำรอบ โอ้โห เอ่อ ขวัญเจ้าเอ๋ย ขวัญมาใจน้องลองลอยออกไป นั่นแหละ เออ ตรงนี้ไม่ต้องหรอก โอเค เอาที่พอได้ อืม ก็นะ ยังไม่ต้องว่าใส่น้ำตอนนี้ก็ได้มั้ง เออ เอ่อ โอ้โห น้ำถังกูก็มีน้อย อืม เดี๋ยวก็ คาบถังมาเยอะนั่นแหละ เออ น้ำ infinity เราอยู่ไหนนะ วางโต๊ะคาบไว้นี่ก็คาบตรงนี้แหละ มันมีทั้งหมดแปดอันเนาะ เออ ซึ่งเราต้องค้ำเอเท่าไหร่อ่ะ เรามีอยู่ประมาณสองอันแล้วก็ประมาณ หาอีกหก โอเค ไม่ หาอีกห้า มันต้องใช้เจ็ดอันนี้ว่ะ อ้าว เอาเฮ้ย น้อง น้อง น้องขวางทางน้ำ infinity พี่อ่ะ น้อง น้อง น้องอะไรอ่ะ ไม่ได้นะ ขอพี่จะทำนี่มันนานนะน้อง ไม่นานหรอกพี่โม้อย่างนั้นแหละ อ๋อ มันเร็วไปเหรอ น้ำมัน refill ไม่ทัน ด้านล่างไม่น่ามีอะไรไม่ห่วง เป็นไม่ห่วงไม่ห่วงตัวเองยังน่าจะดีกว่านะ โอเค ไม่ใช่ตรงนี้ อ๋อฮะ ติดท็อต โอ้ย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 โอ้โหหัวหัวเป็นไรพี่ โอ้โห กูเนี่ยเป็นอะไรสมอง Damn Damn นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเค ขึ้นไป ขึ้น ขึ้นไป มันขึ้นไม่ได้ มันมาแล้ว ซอมบี้มันมาแล้ว มันมาแล้ว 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 กูขึ้นแล้ว อืด โอเค เฮ้ย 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 อย่าลงดิ ไม่เล่นน้อง น้อง น้อง น้องพี่ไม่เล่น โอเค ไอ้เชนี่ข้างบนนี้ อืม โอเค ชึบ แล้วก็ชึบ อ่าฮะ อันนั้นขาดอีกหนึ่งเนาะ ไป ฮึบ โอเค อ้าว กูทำเกินเหรอเนี่ย อ้าว เป็นอย่างนั้นไปได้ อ่ะ ก็ช่วยล่วงๆหน่อยให้หน่อยแล้วกัน โอ้ shit เออ เดี๋ยวมันก็อัดอัดอัดกันตรงแถวนี้แหละ ช่างหัวมันเดี๋ยวมันก็อัดกันแถวๆนี้มันก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ชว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 บปั๊บปั๊บ อืมที่ขุด มีแค่อันเดียวซะแล้ว อืม โอเค ช่างมัน ที่ขุดก็แสนจะรันทดก็ใกล้พังซะแล้ว อืมค่อนข้างแย่เลยนะอืมชีวิตฉัน โอเค สองถังสุดท้าย อ่าเดี๋ยวขอขึ้นไปด้านบนก่อน เออว่ะก็มีนั่นอยู่นี่หว่า แต่โต๊ะข้าวอยู่ด้านล่างอะดิ อืมแย่อย่างเลย คืออ่าผมจะขุดให้มันเป็นอันเนี้ยให้มันเป็น คือมันจะไปได้ แปดบล็อกใช่ปะผมจะขุดให้มันเป็นฟึบด้านล่าง ให้มันเป็นทางน้ำไหลฟื้บมันก็จะไปได้แปดบล็อก ก็ประมาณนั้นแหละที่ผมจะคิดแต่ว่าที่ขุดผมก็มันไม่น่าจะทันหรอก มันไม่น่าจะพอ <laughs> เออ งั้นก็เอาแค่นี้ไปก่อน เสียงอาหารอะไรวะ เดี๋ยวก็โบ๊ะให้แล้วก็หิน โบ๊ะอะ โอเค เดี๋ยวจะ เริ่มขุดจากตรงนี้ นะ โหขุดช้าขนาดนี้หมอนก็น่าจะเกิดแล้วล่ะ อ๋อกูวางน้ำไว้ไหนวะ โอ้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  bro ไปละ เข้าบ้านละ เฮ้ยตายเถอะมันกูวางน้ำไว้ไหนวะ เออเนาะ ก็นั่นก็เป็นคำถามที่ ผมจะคุณคุณต้องไปหาคำตอบเอง แป๊บหนึ่งนะรู้สึกคาใจเป็นอย่างมากเลยว่าน้ำไว้ไหนวะ แป๊บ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 เดี๋ยวขึ้นไปดู อืม คาใจในคำตอบ อ่าวางไว้นี่ โอเค โอเค Great job yeah great and good เอ้ย ในที่สุดก็เสร็จแล้วโว้ย กูเสร็จแล้ว เอ้ย โอ้โห เอ้ย ก็นะก็ผมก็ปิด part ด้วยหน้าตาอะไรแบบนี้แล้วกันนะ โอเค ก็ สำหรับ part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยละแต่วันนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า เออ เจอกัน tomorrow ด้วย เออ ลืมเลย บาย